หลังจากที่สาวสวยชุดแดงกลุ่มพันธมิตรของไว้เทียนเตาตัวเธอก็พยายามที่จะหนีกลับมาหาหัวหน้าของเธอนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็ไม่สามารถหลบหนีได้ทันได้เพราะก็จะมีเหล่าศิษย์พี่ของพระเอกมุ่งเดินทางตามมาถึงเธอพอดีก็ได้ทำการจัดการฆ่าเธอทิ้งไปนะครับแต่พอพวกเขาได้มาเจอบาร์หนึ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาในตอนนี้ก็สามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่ามันมีกลิ่นอายของสาวกของนิกายเทียนหลานที่ถูกขังเอาไว้ยังสถานที่นี้นะครับในตอนเองพวกเขาก็คิดว่าจะต้องรีบมุ่งเดินทางเข้าไปเพื่อตรวจสอบดูแต่ว่าก็จะมีศิษย์พี่หญิงผู้นี้ครับตัวเธอนั้นก็ไม่สามารถเข้าไปได้เพราะในตอนนี้ถูกขับไล่ออกจากนิกายเทียนหลานแล้วก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกต่อไปนะครับแต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังมีสิ่งที่ต้องจับตามองดูอยู่ก็คือพระเอกของเรานั่นเองก็เลยพยายามที่จะออกไปจากที่นี่เพื่อหลบซ่อนเอาไว้เหมือนกันทางด้านของพระเอกที่มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วพระเอกก็ไม่รอช้าในการเปิดประตูเข้าไปเหมือนกันแต่พอพระเอกมุ่งเดินทางเข้ามาถึงยังด้านในแล้วก็ได้มาเจอกับชายหนุ่มคนเดิมนะครับตัวเขาก็จะเป็นหัวหน้าของกลุ่มพันธมิตรของเว่ยเทียนเต้าแต่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร่างที่แยกออกมาเหมือนกันซึ่งในตอนนี้ถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากจากการที่ถูกพระเอกทรมานเอาไว้อีกร่างหนึ่งก็ตามนะครับแต่ในตอนนี้ตัวเขานั้นก็ยังมีความคิดว่ามันก็คุ้มค่ามากเกินพอแล้วที่จะทำแบบนี้เพราะในตอนนี้รอระยะเวลามันนานแสนนานให้เจ้ามาหาข้าเพราะข้าได้วางกับดักเอาไว้เจ้าจะไม่สามารถใช้พลังธาตุได้เลยจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกในตอนนี้ก็พยายามที่จะถามไปว่าวิญญาณของเปรูอยู่ที่ไหนแต่ตัวเขาก็ไม่ได้ยอมบอกข้อมูลนั้นกับพระเอกแต่อย่างใดเลยครับก็อยากที่จะให้พระเอกแก้คำสาปให้กลุ่มพันธมิตรเว่ยเทียนเต้าของพวกเขาเหมือนกันจึงทำให้ถึงแม้ว่ากลุ่มของศิษย์พี่หญิงนะครับในตอนนี้พวกเขาจะพยายามที่ใช้พลังก็ตามนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะใช้พลังวิญญาณได้นะครับเพราะว่าค่ายกลที่อยู่ยังสถานที่นี้ทำให้พวกเขานั้นพลังธาตุนั้นได้เหือดแห้งไปนะครับจึงทำให้ในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดถ้าเกิดว่าเจ้าอยากให้ข้าทำลายคำสาปของพวกเจ้าเดี๋ยวข้าก็จะทำตามสิ่งที่เจ้านั้นต้องการเองก่อนที่พระเอกจะได้กระทืบเท้าไปเบาๆนะครับผมแม้แต่ค่ายกลที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนนี้ก็ถูกทำลายไปได้อย่างง่ายดายเหล่าจิตวิญญาณของเปลู่ที่ได้ถูกถอดออกมาเป็นชิ้นเป็นส่วนนะครับในตอนนี้ก็ได้ล่องลอยออกไปแล้วจึงทำให้ทางด้านของหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรเฟยเตียนเต้าผู้นี้ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากทำไมพระเอกถึงยังสามารถทำลายค่ายกลของเขาได้มีความแข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดครับแต่ตอนนี้สาวกของกลุ่มของพันธมิตรเว่ยเทียนเต้าพยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้ามาพระเอกก็ทำการเข้าโจมตีแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมร่างกายของพวกเขาก็ถูกจัดการแหลกสลายตายไปหมดแล้วในตอนนี้พระเอกก็ได้พูดบอกกับหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรเว่ยเทียนเต้าไปว่านี่ไงคือการแก้คำสาปให้กับพวกเจ้าคือพวกเจ้าต้องตายทั้งหมดยังไงล่ะ แม้แต่กระทั่งศิษย์พี่หญิงเองก็รู้สึกทึ่งและก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะครับ ในสิ่งที่พระเอกกระทำได้ต่อจากนี้ เป็นสิ่งที่เธอนั้นภาคภูมิใจมากพอสมควร ที่อยากจะได้เห็นศิษย์สาวกของกลุ่มของธมิตรเว่ยเทียนเตาคนที่ทำร้ายศิษย์ของนิกายเทียนหลาน จะได้รับจุดจบแบบนี้นะครับ จึงทำให้ในตอนนี้พระเอกก็พุ่งเข้าไปจับตัวหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรเว่ยเทียนเตาเอาไว้ พยายามถามข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้น ว่าจิตวิญญาณของเปยรู่นั้นอยู่ที่ไหนกัน และใครกันเป็นตัวบงการเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแก่เจ้า ซึ่งตัวเขาก็ไม่ได้ยอมบอกความจริงแก่พระเอกแต่อย่างใดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลกระทบต่อพระเอก พระเอกได้ทำการแบบสืบความคิดของชายหนุ่มผู้นี้ ว่าก่อนหน้านี้ใครกันที่เป็นคนควบคุมเขา จึงทำให้ตัวพระเอกเองก็สามารถรับรู้นะครับ คนที่ควบคุมเขาและก็คนที่อยู่เบื้องหลังเขา จะมีสัญลักษณ์บางอย่างที่อยู่บนมือ เป็นสัญลักษณ์ดาวนั่นเองนะครับ แถมร่างอีกร่างหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรเว่ยเทียนเต้าก็ได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ ในตอนนั้นเองร่างวิญญาณก็ได้กลับมาหาร่างหลักเหมือนเดิม ก็ได้รับความเจ็บปวดจากเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่พระเอกนั้นส่งมาแผดเผา ก็จะทรมานไปอีกตลอดระยะเวลา 1,000 ปีต่อจากนี้นะครับ ก็ทำให้แบบเหล่าปรมาจารย์ต่างๆ กลุ่มของเก้าอาณาจักร พวกเขาเองก็รู้สึกกล่าวขอบคุณพระเอก ในสิ่งที่พระเอกช่วยเหลือเขาในตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาหาจักรพรรดิซุนนะครับ เพื่อถามข้อมูลที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นของกลุ่มของนิกายเทียนหลาน ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่เป่ยลู่จะได้ถูกจับตัวไปนะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่สามารถรับรู้ข้อมูลในจุดๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะรับรู้ถึงข้อมูลทั้งหมดจริงๆ ต้องไปหาหอคอยจิตวิญญาณสวรรค์ พวกนั้นอาจจะมีข้อมูลในการบอกพวกเขาก็เป็นได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่าเก้าอาณาจักรแห่งนี้ มันก็แบ่งแยกออกไปเป็นหลายๆกลุ่มนะครับ มันก็อาจจะมีบางกลุ่มที่ไม่ได้ถูกกับนิกายเทียนหลาน ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนกันนะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้เองก็ไม่ได้สนใจในข้อมูลนั้นแต่อย่างใด ในตอนนี้ตัวเขานั้นก็คิดว่าจะเป็นคนที่จะไปสืบหาข้อมูลเองเหมือนกัน ก่อนที่จะมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะครับ ทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกของนิกายเทียนหลาน พวกเขาในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ แถมพวกเขาก็ยังได้มาเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ แถมบนมือเธอก็ยังมีสัญลักษณ์ดาวอีกด้วย ในตอนนั้นเองตัวเธอก็ทำตัวเป็นน่าสงสารนะครับผมว่ามีข้อมูลของกลุ่มของนิกายเทียนหลานในอดีตมาขายเหมือนกัน ก่อนที่เธอนั้นจะได้บอกกับกลุ่มของศิษย์ของพระเอกไปนะครับ ว่าสมัยอดีต ในตอนนั้นเกิดภัยพิบัติเก้าอาณาจักรขึ้น กลุ่มของเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหลาน ถูกไล่ล่าตามเล่นงาน จนทำให้บางคนก็ได้ล้มตายไป บางคนก็ได้หนีเอาชีวิตรอดไป แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่ากลายเป็นคนพิการกันไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเธอก็บอกข้อมูลเพียงแค่นี้ เพราะถ้าเกิดว่าจะรับรู้ข้อมูลทั้งหมดจริงๆ ต้องไปถามท่านย่าเธอเหมือนกันนะครับและตอนนั้นเองทุกคนก็ต้องแบบว่าตามเธอไป ถึงแม้ว่าใจลึกๆ ก็พอจะสามารถรับรู้ได้นะครับ ว่าตัวเธอนั้นก็คงจะต้องแบบไม่ใช่คนดีแน่นอนนะฮะ เป็นหญิงสาวตัวเล็กๆแต่มานั่งคนเดียวแบบนี้นะครับ สุดท้ายพวกเขาก็ต้องตามไปเหมือนกัน ทางด้านของศิษย์ของพระเอกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นนักบวชฮุยชินนะครับ และก็แม่นางชูซีตัวพวกเขาทั้งสองก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่เมืองแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อมาหาข้อมูลเกี่ยวกับสาวกของนิกายเทียนหลานเหมือนกัน ในตอนนั้นเองก็ได้มาเจอกับรถคันหนึ่งนะครับผมที่เป็นรถเฉพาะขายข้อมูลแบบจริงๆนะฮะพวกเขาในตอนนั้นก็เลยได้มาถามข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มของนิกายเทียนหลาน ว่าในตอนนั้นเองเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่สามารถบอกข้อมูลได้แบบโดยตรงนะครับ เพราะการที่จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับของกลุ่มของนิกายเทียนหลานโบราณได้ จะต้องแบบมีค่าตอบแทนถึง 2,000 ล้านเหรียญดาวเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของกลุ่มของเราสีของพระเอกก็ตอบตกลงไป ก่อนที่พวกเขาจะได้มุ่งเดินทางไปที่ลับนะครับ เพื่อไปแบบว่าบอกข้อมูลโดยตรง ส่วนทางด้านของแม่นางซานเหนียน ตัวเธอในตอนนี้ก็ได้มาหาหญิงสาวหัวหน้ากลุ่มก้าวพันธมิตรนะครับ ในตอนนั้นเองก็แบบมารอใครบางคนนะครับ เพราะตัวเธอสามารถรับรู้ได้ จะมีใครบางคนมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้อีกไม่นานอย่างแน่นอน ซึ่งคนที่พวกเขารอคอยก็มาถึงนะครับ เป็นพ่อค้าคนหนึ่ง ตัวเขาเป็นพ่อค้าเลล่อน เพื่อมาหาขายข้อมูลรวมถึงขายยาอายุวัฒนะอะไรต่างๆนะครับ ในตอนนี้พอมาถึงแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าโฆษณาตัวเองนะครับ ว่ามียาที่ช่วยเสริมสร้างความสวยงาม รวมถึงหน้ากากที่ทำให้อายุเยาว์วัยขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่กลุ่มของแม่นางซาเนียนอยากรู้จักนะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มของนิกายเทียนหลานโบราณนั่นเอง ในตอนนั้นเองตัวเขานั้นก็เลยแบบว่ารับรู้จุดประสงค์แล้วนะครับ ก็ได้นำเอาข้อมูลของนิกายเทียนหลานขึ้นมาเพื่อมาขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบนมือของเขานี่ก็จะมีสัญลักษณ์ดาวเหมือนกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์ดาวที่พระเอกนั้นสามารถสัมผัสได้ คนที่จัดการเล่นงานกลุ่มของนิกายเทียนหลานในตอนนั้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ EP ที่ล่าสุดแล้วนะฮะ EP ที่ 201 นะครับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ